หัวร้อนเชียร์บอล รู้ทุกเรื่องของนักเตะต้องที่นี่ หัวร้อนเชียร์บอล หัวร้อนเชียร์บอลวันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับแบ็คซ้ายราชันที่ดีที่สุดในโลก มาร์เซโล่ แบ็คซ้ายที่สร้างผลงานได้โดดเด่นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมราชันชุดขาวเรอัล มาดริดที่เจ้าตัวค้าแข้งอยู่ในปัจจุบันนี้ จากความสามารถและความสำเร็จที่มาร์เซโล่ได้แสดงให้เห็นมาตลอดการค้าแข้งของเขาทำให้เรียกได้ว่านี่คือแบ็คซ้ายที่ดีที่สุดในโลกของวงการฟุตบอลอาชีพเลยก็ไม่ผิดแต่อย่างใด เรามาดูกันว่าก่อนที่นักเตะหัวฟูชาวบราซิเลียนรายนี้จะกลายมาเป็นยอดแบ็คซ้ายระดับโลกนั้น เขามีที่มาที่ไปอย่างไรมาก่อนในอดีต ไปดูกันเลยครับ มาร์เซโล่มีชื่อเต็มว่ามาร์เซโล วิเอรา ดาซิวา จูเนียร์ เกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม ปี 1988 ที่เมืองเรโอเดจาเนโร เมืองหลวงของฟุตบอลในประเทศบราซิล มีคุณพ่อชื่อว่ามาร์เซโล วิเอรา ดาซิวา และคุณแม่ที่ชื่อว่ามาเรีย ดาซิวา เขาเติบโตขึ้นมาที่ย่านชุมชนคาเทเต้ ย่านคนจนในเมืองเรโอเดจาเนโร ครอบครัวของมาร์เซโลนั้นก็ไม่ต่างจากคนยากคนจนในย่านนั้นเช่นเดียวกัน คุณพ่อของมาร์เซโลทำอาชีพเป็นนักดับเพลิงชุมชน ส่วนคุณแม่ของเขาทำอาชีพครูในย่านดังกล่าว พ่อของผมโชว์ชุดดับเพลิงให้ดูตอนผมยังเด็ก ผมรู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจอยากให้ผมเป็นนักดับเพลิงเหมือนอย่างเขา แต่ด้วยสภาพครอบครัวที่ยากจนมันก็เข้าใจได้ แต่ความเป็นจริงผมไม่มีความรู้สึกอยากเป็นนักดับเพลิงเลย สิ่งที่ผมต้องการก็คือการเล่นฟุตบอล ในวัยเด็ก มาร์เซโลเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นเด็กที่ร่าเริง หัวเราะเก่งและยิ้มง่าย ทำให้เขาเป็นที่รักและสนิทสนมกับเด็กในวัยเดียวกันในละแวกบ้าน ใช่ สมัยยังเด็กเนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรลำบากแค่ไหน ผมเรียนรู้ที่จะต้องมีความสุขในชีวิตให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต ผมเป็นแบบนี้มาตลอด ในห้องล็อกเกอร์ของทีม ผมก็มักจะสร้างความสนุกสนานเพื่อให้ทีมมีความสุข มาร์เซโลเริ่มเล่นฟุตบอลด้วยการเตะบอลข้างถนนและการเล่นฟุตซอลตามชายหาด จนมาถึงวัย 9 ขวบ ก็เริ่มเล่นฟุตบอล 5 คนในสนามอย่างเป็นกิจจลักษณะ จนถึงอายุได้ 13 ปี มาร์เซโลก็ได้เข้าไปฝึกฟุตบอลกับสโมสรฟูมิเนนเซ่ หนึ่งในสโมสรชื่อดังในลีกสูงสุดของประเทศบราซิล มาร์เซโลมีน้องสาวที่สนิทกันมากอยู่หนึ่งคนชื่อว่าจูเรีย และยังมีคุณปู่ที่ชื่อว่าซานเปโด ผู้คอยให้ความสนับสนุนหลานชายของตนในทุกทาง เพื่อที่จะให้หลานคนนี้สามารถเล่นฟุตบอลในสโมสรชั้นนำของประเทศต่อไปได้ ซานเปโดต้องทำงานถึง 3 งานต่อวัน เพื่อจ่ายเงินค่าใช้จ่ายทุกอย่างของมาร์เซโลเพื่อให้ได้เล่นฟุตบอลต่อไป แม้ว่าฐานะครอบครัวของพวกเขาจะยากจนก็ตาม ในระดับเยาวชน มาร์เซโลเกือบที่จะต้องออกจากโรงเรียนเยาวชนฟุตบอล เพราะเขาไม่สามารถจ่ายค่ารถบัสเพื่อไปสนามซ้อม แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็ต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อให้ได้เล่นฟุตบอลที่เขาชื่นชอบ ฟูมิเนเซ่สโมสรต้นสังกัดของมาร์เซโลช่วยเหลือเขาเป็นอย่างมากเนื่องจากมองเห็นว่าเด็กคนนี้คือเพชรเม็ดงามที่น่าผลักดันต่อไปในอนาคตมาร์เซโลมีความเร็วที่โดดเด่นมากในระดับเยาวชน เขาเริ่มต้นด้วยตำแหน่งวิงแบ็กซึ่งก็ใกล้เคียงกับตำแหน่งที่เขาเล่นอยู่ในปัจจุบันนี้ เขาวิ่งไม่หยุดโจมตีผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้ตลอดทั้งเกม ด้วยความโดดเด่นระดับนี้ทำให้ฟูมิเนเซ่ดันเขาขึ้นสู่ชุดใหญ่ตั้งแต่อายุได้เพียง 17 ปีเท่านั้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผมเป็นหนี้บุญคุณพ่อและแม่ของผมมากแค่ไหน พวกเขายากจนมาก มีเงินเดือนแค่ค่าแรงขั้นต่ำจากการทำงานดับเพลิงและครูสอนหนังสือในย่านคนจน นอกจากนี้ยังมีคุณปู่ของผมที่สนับสนุนผมในการเล่นฟุตบอลมาตลอด ในวันที่ผมเล่นไม่ดี พวกเขาก็จะคอยบอกเสมอว่า ผมไม่ใช่คนที่เล่นไม่ดี แต่เป็นคนที่เล่นดีที่สุดต่างหาก ซึ่งมันทำให้ผมมีไฟที่จะสู้ต่อ เด็กวัยเพียง 17 ปีก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมชุดใหญ่ของฟูมิเนเซ่ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติได้ แต่การที่มาเซโลนั้นยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมและได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องถึง 30 เกมในฤดูกาลแรกฤดูกาลเดียวทำให้เขาได้รับความสนใจจากทีมใหญ่ในยุโรปอย่างรวดเร็ว และทีมที่ส่งตัวแทนมาซุ่มดูและให้ความสนใจในตัวแบ็กซ้ายพรสวรรค์สูงรายนี้ก็คือทีมยักษ์ใหญ่อย่างเรอัล มาดริดจากประเทศสเปนนั่นเอง ปี 2007 สโมสรเรอัล มาดริดได้ดึงตัวมาเซโลเข้ามาสู่ทีมภายใต้การบริหารของรามอน กาเดรอน ซึ่งได้ให้คำนิยามของนักเตะแบ็กซ้ายรายใหม่คนนี้ว่า เขาจะเป็นนักเตะคนสำคัญของเรา เขาเป็นหนุ่มที่มีความกระตือรือร้น และจะกลายมาเป็นตำนานเหมือนอย่างโรเบโต คาร์ลอส ฤดูกาลแรก มาเซโลยังต้องปรับตัวเหมือนกับนักเตะที่ย้ายทีมมาใหม่ๆ ด้วยวัยเพียงแค่ 19 ปี มาเซโลได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงเพียงแค่ 6 เกมเท่านั้น เนื่องจากตำแหน่งแบ็กซ้ายคนปัจจุบันที่ทีมใช้ทดแทนโรเบโต คาร์ลอสที่ย้ายออกไปก็คือ กาเบรียล ไฮเซ่ แบ็กชาวอาร์เจนตินา แต่ถึงแม้จะได้ลงเล่นน้อย ในปีแรกที่ย้ายมา มาเซโลก็ได้คว้าแชมป์ลีกสูงสุดร่วมกับทีมในปีแรกที่ย้ายมาทันที หลังจากนั้นด้วยความถนัดในตำแหน่งจริงของกาเบรียล ไฮเซ่คือเซนเตอร์ฮาล์ฟทำให้ฤดูกาลถัดไปในปี 2007 ถึง 2008 มาเซโลได้รับโอกาสเป็นตัวจริงของทีม และได้ลงเล่นถึง 32 เกมในทุกรายการ และก็สามารถช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดต่อเนื่องเป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกันได้ หลังจากปรับตัวได้และยึดตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมเรอัล มาดริด มาเซโลก็กลายเป็นนักเตะหมายเลขหนึ่งในตำแหน่งนี้แบบถาวร ไม่ว่าผู้บริหารหรือผู้จัดการทีมจะเปลี่ยนไปกี่คนกี่สมัยก็ตามหรือแม้โจเซ่ มูรินโญ่ที่เคยพยายามซื้อฟาบิโอ โคลเอนทาลนักเตะแบ็กซ้ายชาวโปรตุเกสด้วยราคาสูงถึง 30 ล้านยูโรเพื่อเข้ามากดดันในตำแหน่งนี้ แต่ฟอร์มการเล่นของมาเซโลก็ยังคงเส้นคงวาและยึดตำแหน่งนี้อย่างเหนียวแน่น จนสุดท้ายไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่สามารถมาแย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมราชันชุดขาวได้จนในทุกวันนี้แบ็กซ้ายของทีมก็ได้เปลี่ยนมาเป็นฟลอรองแมนดี้แข้งหนุ่มอนาคตไกลจากฝรั่งเศสที่มายึดตัวจริงภายใต้การคุมทัพของซีดานทำให้มาเซโลโดน drop เป็นตัวสำรองไปโดยปริยาย ความสำเร็จที่มาร์เซโลร่วมสร้างให้กับเรอัล มาดริดนั้นมีมากมาย ทั้งคว้าแชมป์ลาลีก้า 5 สมัย แชมป์โกปาเดลเรย์ 2 สมัย ซุปเปอร์โคปา 4 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 4 สมัย ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ 3 สมัย และฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอีก 4 สมัย นอกจากนี้ยังสร้างชื่อคว้ารางวัลส่วนตัวในสีเสื้อราชันชุดขาวนี้อีกมากกว่า 30 รางวัลเลยทีเดียว ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในชีวิตการค้าแข้งของนักฟุตบอลอาชีพคนหนึ่ง ยิ่งโดยเฉพาะการเล่นร่วมกันระหว่างมาร์เซโลกับคริสเตียโนโรนัลโดในสมัยที่พวกเขายังอยู่ทีมเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายของทุกทีมที่ได้เจอเลยก็ว่าได้ 26 กรกฎาคม ปี 2011 มาร์เซโลได้รับสัญชาติสเปน ซึ่งทำให้เขาได้ลงทะเบียนในฐานะนักเตะท้องถิ่นได้ แทนที่จะถูกลงทะเบียนเป็นนักเตะนอกสหภาพยุโรป ซึ่งทำให้เขาสามารถค้าแข้งในประเทศสเปนได้สะดวกมากขึ้นไปอีก แต่ใช่ว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ดีเสมอไป มาร์เซโลถูกแจ้งความในคดีหลบเลี่ยงภาษีเป็นจำนวนเงิน 490,917.70 ยูโร ซึ่งเป็นคดีลักษณะเดียวกันกับที่เลโอเนล เมสซี่และคริสเตียโน โรนัลโดเคยโดนมาก่อนนอกจากนี้มาร์เซโลยังถูกกล่าวหาว่าได้จ้างบริษัทดูแลภาพลักษณ์บริษัทหนึ่งเพื่อปลอมประวัติหรือเพื่อกลบเกลื่อนการกระทำผิดกฎหมายบางอย่างในประเทศสเปน ซึ่งเป็นที่รู้กันว่ากฎหมายในประเทศนี้ในบางกรณีสามารถจ่ายเงินเข้ารัฐเพื่อทดแทนการจำคุกได้ทำให้เขายังสามารถเล่นฟุตบอลต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องรับโทษ ในด้านทีมชาติ แม้ว่าทีมชาติบราซิลของมาร์เซโลจะมีนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ของโลกอยู่มากมาย ชนิดที่ว่าเลือกใช้กันไม่ถูกแต่กลับกลายเป็นว่าทีมชาติบราซิลในยุคของเขานั้น ยังไม่เคยคว้าแชมป์โลกเลยสักครั้ง แม้กระทั่งฟุตบอลโลกปี 2014 ที่บราซิลเป็นเจ้าภาพ มาร์เซโลและเพื่อนร่วมทีมชาติของเขาก็ไปไกลได้ที่สุดแค่รอบ 4 ทีมสุดท้าย โดยแพ้กับทีมชาติเยอรมันไปถึง 1-7 ซึ่งมันเป็นเกมที่อับอายอย่างเหลือเชื่อกับทีมใหญ่อย่างเจ้าภาพบราซิล ที่มีนักฟุตบอลเพื่อนร่วมทีมของเขาและแฟนบอลอีกมากมายต้องหลั่งน้ำตาหลังจบเกมสุดอัปยศเกมนี้แค่นั้นก็ยังไม่พอ ในนัดชิงที่ 3 ของทัวร์นาเมนต์ มาร์เซโลและทีมชาติของเขาก็ยังไปแพ้คู่ชิงที่ 3 อย่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปอีก 0-3 ถือว่าเป็นฟุตบอลโลกในบ้านเกิดของมาร์เซโลที่ไม่น่าจดจำเอาซะเลยจริงๆ ต้องบอกว่าจากประวัติความสำเร็จและฝีเท้าที่ได้พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วหลายปีก็ต้องยอมรับว่าแบ็กซ้ายหัวฟูชาวบราซิลที่ชื่อมาร์เซโลคนนี้คือแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกอย่างแท้จริงและในปัจจุบันที่อายุของเขาเข้าสู่ใกล้ช่วงท้ายของชีวิตค้าแข้งเข้าไปทุกที ก็ต้องมารอดูกันครับว่าเขาจะสามารถกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงเพื่อยืนระยะรักษาความสามารถของเขาไว้ในระดับสูงขนาดนี้ไปได้อีกกี่ปี และในอนาคตจะมีนักเตะบราซิลในตำแหน่งนี้มาสืบสานตำนานรุ่นต่อไปได้หรือไม่ ต้องมาคอยดูกันต่อไปครับ แต่ที่แน่ๆในปัจจุบันนี้มาร์เซโลคือนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกอย่างแท้จริง และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ประวัตินักเตะคนไหนก็สามารถพิมพ์ชื่อนักเตะไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย พวกเราหัวร้อนเชียร์บอลจะมาเล่าให้ฟัง